หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีนะคะร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านแปลงและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองโป่งน้ำร้อนจับกุมชาวกัมพูชา2รายนะคะพร้อมกับตรวจพบอุปกรณ์สื่อสารจำนวนมากค่ะที่เกี่ยวข้องกับขบวนการปั่นเพจ Facebook ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดโดยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีชุดควบคุมทหารพลานนาวิกโยธินที่2หน่วยทหารพลานนาวิกโยธิน524ร่วมกับตำรวจ ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านแปลงและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองโป่งน้ำร้อนจับกลุ่มชาวกัมพูชา2คนนะคะได้แก่นายมอนเซียงเฮงอายุ30ปีและนายแตมจันนีอายุ38ปีขณะที่เดินทางข้ามจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเพื่อกลับไปยังประเทศกัมพูชา จากการตรวจสอบหลักฐานของทั้งสองคนนะคะซึ่งเป็นชาวกัมพูชาได้ถือหนังสือเดินทางถูกต้องเดินทางเข้ามาประเทศไทยทางจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วและจะเดินทางกลับประเทศทางด่านถาวรบ้านแหลมเบื้องต้นชาวกัมพูชาทั้งสองคนให้การนะคะว่ามีอาชีพเป็นผู้สร้างเพจแอดมินเพจและเชิญชวนให้ผู้เล่นโซเชียลมีเดีย Facebook เข้ามาเพื่อที่จะทำการปั่นยอดผู้ติดตามและผู้กดถูกใจโดยมีชาวไทยไม่ทราบชื่อเป็นผู้ว่าจ้างและจ่ายผลตอบแทนตามยอดไลค์แชร์ที่ได้จาก Facebook และจ้างชาวไทย2คนเปิดบัญชีธนาคารเพื่อใช้รับเงินค่าจ้างในราคาเล่มละ 4,000 บาทเจ้าหน้าที่นะคะตั้งข้อสังเกตว่าอุปกรณ์และรูปแบบของการดำเนินการนั้นมีลักษณะคล้ายกับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่ากลุ่มสแกมเมอร์ข้ามชาติที่ใช้โซเชียลมีเดียหลอกลวงประชาชนและอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงไซเบอร์ของประเทศ ขณะที่ผู้ต้องสงสัยนะคะถูกควบคุมตัวที่ด่านศุลกากรอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับของกลางทั้งหมดเพื่อดำเนินการตามกฎหมายและขยายผลถึงผู้ว่าจ้างชาวไทยและความเชื่อมโยงกับขบวนการอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ